Good morning ทุกคน สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับ หลายคนเตรียมตัวเป็นเศรษฐีใหม่ไปแล้ว ขออนุญาตคุณนายซื้อลอตเตอรี่ขอไปสองร้อยนะ เพราะที่นี่เขาขายใบละร้อย แต่นางตอบมาว่ามันจะไปไหม โหนานๆซื้อทีอะโหนานๆซื้อทีอะเราก็เลยขึ้นเสียงเลยเว้ย เออมันเยอะ เออมันเยอะ ร้อยเดียวก็ได้ อืม ได้อนุมัติมาหนึ่งร้อยหนึ่งใบนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราเราจะได้เลขอะไร แต่ต้องรีบไปซื้อตอนเช้า หน้าปากซอย อุตส่าห์ชงกาแฟให้กินแล้วนะเนี่ยตอนเช้า แต่ได้ใบเดียว ชงกาแฟนี่ก็ชงทุกวันนะครับ ตอนเช้านะ เดี๋ยวเจอกันนะว่าเราจะได้เลขอะไร เดี๋ยวจะเอามาให้ดู ขอให้ถูกทีเถอะ เอาเงินฟาดหัวเลย
เอาเงินฟาดหัวเลย
นะจ๊ะ บาย หนึ่งเจ้า แต่ว่าก็เป็นลูกค้าอยู่ ในที่สุดเราก็ได้หนึ่งใบครับ โอ้บรรยากาศ แผงลอตเตอรี่ทั้งนั้นครับ ได้งบหนึ่งร้อยบาทไปซื้อเลือกมาหนึ่งใบนะครับ ตัวเลขที่ตั้งใจไปซื้อ <coughs> สองเก้าแปด เจ็ดแปด หนึ่งเก้าแปด แต่ หมดหมดทุกตัว ก็เลยเอาตัวเลขที่เตะตาเตะใจเลือกเลยนะครับผม เป็น สาม แปด แปด สี่ หก หก อันนี้สามารถบอกได้นะครับผมไม่รู้จะถูกหรือไม่ถูกนะครับ กล้องอยู่ไหนวะ เล่นตามเกมครับ ได้มาหนึ่งร้อยบาท ก็ต้องทำหนึ่งร้อยบาทนะครับ อย่าเล่นนอกเกม ไม่งั้น คุณนาย แล้วจะไม่ได้ซื้อ โอเค แล้วมาลุ้นกัน สี่โมงเย็นนะครับ